คลิปนี้นะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีเสริมลูกไม้ใต้แขนนะคะ เวลาเราขยายอกนะคะ ขยายตรงนี้ออกมาเนาะแล้วแขนช่วงแขนตรงนี้เขาจะหายไปนะคะ เราจะต้องมาเสริมตรงนี้นะคะอ่าหายไปนะคะ ลูกไม้นะคะ หายไปเราก็จะหาเศษลูกไม้มาอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเซาะนะคะทำการตัดเซาะตรงนี้เนาะให้เขาได้ดอกนะคะ ได้ช่วงจังหวะที่อ่ามีดอกออกมานะคะ อย่างนี้นะอ่าเป็นช่วงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแปะทับนะคะ เพื่อให้เขาออกมาแล้วก็จะเนียนนิดนึงนะคะ เป็นอย่างนี้เนาะให้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะอ่าแล้วส่วนตรงนี้มันจะเหลือนะคะ เราก็ต้องเซาะออกตรงนี้ออกเนาะ เซาะออกไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาไม่หนาเกินไปนะคะ เนี่ยตรงนี้เนาะเซาะออกมาให้ได้อย่างนี้นะคะ อ่าเราก็แปะไปตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดูว่ามีชิ้นแขนอยู่ตรงนี้นะคะอ่าเราก็ใช้จักรเดินนะคะเนาะตรงนี้นะพอดีลูกไม้เขาอ่าไม่หนามากจนเกินไปนะคะ เราก็สามารถที่จะอ่าใช้จักรเดินได้นะ ค่อยๆเดินนะคะ รู้สึกว่าเออเราต้องระวังด้วยเนาะ เดี๋ยวเข็มนะคะ เข็มจะหักนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแขนนะคะทุกคนเนี่ยแขนออกมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะมีใต้แขนนี่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะสำหรับผ้าลูกไม้นะคะ เราสามารถที่จะนำเซาะเอาดอกมาเสริมตรงนี้ได้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ